สร้างชื่อระบือนามผสมผสานความเป็นไทยเลื่องลือไกลดังต่างแด
เย้
น
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิใจที่สุดเลย เพราะสำนักข่าว CNN เลือกถ่ายทอดสด การเคาน์ดาวน์ที่วัดอรุณที่ประเทศไทยของเราเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญของโลกใบนี้เลยค่ะ
เริ่มต้นปีใหม่นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาชวนทุกคนนะคะ รับสิ่งดีๆในวันปีใหม่
ช่อง 9 MCOT HD ร่วมกับ 360 องศาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์โชว์อย่างไรให้ฮอตโชว์อย่างไรให้รวยต้องที่นี่เท่านั้นนะคะ
360 องศานิวโชว์ แน่นอนค่ะ
แล้ววันนี้เราสองคนเริงร่ากันอยู่สองสาว
ต้องมาสวัสดีปีใหม่นะคะสำหรับท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้เรียกว่าเป็นครั้งแรกของปีพุทธศักราช 2567 กับรายการ 360 องศานิวโชว์นะคะ
ในเวลาใหม่ด้วยนะคะ 10:30 ถึง
ใช่ค่ะ
11 โมงค่ะ และจันทร์ถึงพฤหัส 4 วันเต็มเลยค่ะ
ว้าว เรียกว่ามาจัดใหญ่จัดเต็มยิ่งใหญ่อลังการมากกว่าเดิมนะคะ
ค่ะ
โดยมี 3 หนุ่มพิธีกรของเราน้องมิกบรมวุฒิ
เหมือนเดิมค่ะ
น้องเชน น้องปอนบ แต่วันนี้ไม่ได้มาเพราะ
ภารกิจปีใหม่
ติดงานปีใหม่
เหมือนกับท่านผู้ชมหลายๆท่านวันนี้ก็อาจจะยังไม่ทำงานกันนะคะ
ใช่แล้วกำลังเดินทางกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและแน่นอน เราเจอกันหน้าจอแบบนี้ทางช่อง 9 ของเรากดหมายเลข 30 พบกับ
30
360องศานิวโชว์ไม่ว่าอะไรจะใหม่นะคะ
นิวโชว์
อะไรใหม่ๆนี่ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่มีอยู่อย่างหนึ่งใหม่ไม่ได้นะคะ
แน่นอน ค่ะ
ต้องอนุรักษ์ไว้นะคะ
อนุรักษ์เลยค่ะ
ต้องคนเดิมคนนี้เลยนะคะ หนึ่งเดียวในโลกของเรานะคะ รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
ต้องอนุรักษ์เลยเหรอปีใหม่แล้วทำไมต้องอนุรักษ์ครับ
อนุรักษ์ค่ะ รุ่นนี้ต้องอนุรักษ์รุ่นลายครามหนึ่งเดียวในโลกค่ะและ
อ๋อ โอเค
หายากด้วยค่ะ
ที่สำคัญต้อนรับอาจารย์ปีใหม่
ครับ
ต้อนรับอาจารย์ค่ะ
นะคะ
เหรอฮะทำไงฮะ
เราเตรียมสิ่งนี้ไว้ค่ะ
อะไรครับ
มาเลยค่ะ มาเลย
โอ้โห
โอ้โห
<laughs> ต้องเชิญตรงนี้เลยค่ะ
ชัยโยชัยโย
ชัยโยต้อนรับปีใหม่ แล้วเราเลิกกัน
ลำที่ลำรับปีใหม่ ต้องลำรับแบบโอ้โห
โย
เป็นไงเป็นไงคะ ถูกใจไหมคะ
อนุรักษ์มากครับดีครับ
อนุรักษ์
ค่ะ
ดีครับดีครับ
เพราะว่าเราซ่าแซ่บโชว์เป็นเรื่องวัฒนธรรมไทย ต่อให้ฉลองปีใหม่จะโกอินเตอร์กันยังไง
ค่ะ
แต่รากเหง้าความเป็นไทยต้องไม่ลืม เพราะว่าเขาคือ softpower ของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับปีนี้ softpower กำลังแรงมากด้วยนะ
แล้วเป็นไงคะ เตรียมมาตรการหลักเกณฑ์ตัดสินเข้มข้นมากกว่าเดิมไหมคะ
ปีนี้ต้องเข้มข้นกว่าเดิมนะครับแต่ว่ายั่งอนุรักษ์เกณฑ์การตัดสินไว้เหมือนเดิมเลยแหละเพราะว่า
นี
softpower ก็ต้องเป็น softpower เพื่อชูและสร้างสรรค์เศรษฐกิจไทยให้ยิ่งใหญ่ยั่งยืน
โอ้โห อลังการมากค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
และแน่นอนนะคะ
โชว์วันนี้
โชว์วันนี้เปิดศักราชใหม่นะคะวันแรกแห่งปีเลยนะคะเรา รวมโชว์เขาเรียกว่าทั่วไทยแบบ 4 ภาคเลยนะคะ
แต่เป็นโชว์ทั่วไทยโกอินเตอร์ค่ะในโชว์ที่มีชื่อว่า
นี่ค่ะ เลื่องลืองามศิลป์ถิ่นสยามในช่วง 360 องศาซ่าแซ่บโชว์
โชว์
ช่วง 360 องศาซ่าแซบโชว์
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดต้อนรับปีใหม่จริงๆนะคะ
ค่ะ 360 องศา เราขอต้อนรับนะคะ น้องๆนะคะ น้องอุ๋ง น้องออม น้องมิ้น น้องอิก น้องป่าน น้องเอิญ น้องอิง น้องเอิง น้องเอย และน้องอิ่มเอม จากบ้านเบญจนาถจังหวัดปทุมธานีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โหเรียกว่าสดใสร่าเริงรำไทยสี่ภาคเลยขอคำคมวรรคทองเลยค่ะ
ให้คำคมวรรคทองนี้เลยนะครับสร้างชื่อระบือนามผสมผสานความเป็นไทยเลื่องลือไกลดังต่างแด
เย้
เย้
เพราะว่าโอ้โหเรียกว่าการไปโชว์ต่างประเทศนี่เขามาจากทั่วโลกเกี่ยวกับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ศิลปะวัฒนธรรมประจำแต่ละชาติ แล้วประเทศไทยของเราเด่นมากค่ะ เป็นความภาคภูมิใจที่สุดและเราจะไปกลั่นข้อมูลกันต่อ
แน่นอนค่ะ
เพื่อให้อาจารย์กอล์ฟได้ตัดสินความเป็น softpower ในวันนี้ตามเชียร์น้องๆด้วยนะคะ
ในช่วง 360 องศาทอล์กโชว์ค่ะ
ต่อกันเลยค่ะ
ช่วง 360 องศาทอล์กโชว์
เอาละค่ะ ตอนนี้เราเข้าสู่ช่วง 360 องศาทอล์กโชว์นะคะ มีน้องๆ ซึ่งเป็นตัวแทนเพื่อนๆ มานั่งพูดคุยกับเราก็คือน้องเอิญน้องเอยแล้วก็น้องอิง ส่วนที่เหลือเดี๋ยวตอนท้ายจะมารวมกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ที่แน่ๆ
ค่ะ
มากับคุณครูน่ารักมากเลยทั้งสองท่านค่ะคุณครูเบิร์ต
ค่ะ
คุณครูปิ่นปัทมาครุฑพันธ์ ซึ่งเป็นครูผู้ออกแบบแล้วก็ฝึกซ้อมการแสดง และคุณครูรุ่งทิวาพิพัฒน์ศรีสวัสดิ์คุณครูมิ้นนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่เราจะคุยกันกลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟนะคะ
ต้องขยายคำ ต้องขยายคำคมเมื่อกี้ก่อน
ครับ
คำคมมัดทองของอาจารย์ที่บอกว่าสร้างชื่อระบือนามผสมผสานความเป็นไทยเลื่องลือไกลดังต่างแดนคืออะไรคะขยายหน่อยค่ะ
ค่ะ
คือเท่าที่ทราบมาเนี่ยโชว์นี้แสดงต่างประเทศนะครับ แล้วก็ได้รับทราบมาว่า
ค่ะ
คือเรียกเสียงกรี๊ด <laughs> กรี๊ดสนั่นจาก
ใช่ค่ะ
ชาวต่างชาตินะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าเป็นโชว์ที่ผสมผสานความเป็นไทยของ 4 ภาค เข้ามาไว้ในโชว์เดียวนะครับ ซึ่งเป็นโชว์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างน้อย คนที่อยู่ในงานเนี่ยได้รู้จักความเป็นไทย แล้วก็ต้องยกนิ้ว two thumb up แน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นโชว์นี้ต้องบอกว่าสร้างชื่อและดังไกลถึงอินโดนีเซีย และชาวต่างชาติที่มาร่วมงานนั้น รู้จักความเป็นไทยจากโชว์นี้แหละ
ว้าวนี่คือการขยายคำคมว่าทองของอาจารย์นะคะที่อาจารย์บอกว่าเป็นโชว์แล้วก็ไปโชว์ที่อินโดนีเซียโชว์นี้งานนี้เขาเรียกชื่อเต็มๆว่าอะไรคะ
อา
งาน IICF ค่ะ
อืม
Colorful of Indonesia
ว้าวก็
ค่ะ
แล้วเขาจัดกันเป็นประจำยังไงอะคะ
คือว่า
จัดประจำทุกปีค่ะค่ะแล้วก็ปีที่เราไปเนี่ยเป็นปีที่จัดหลังจากที่โควิดค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
ทุกประเทศที่มารวมตัวกันมีทั้งเอเชียมีทั้งยุโรปด้วย
ใช่ค่ะ มีทั้งหมด12ประเทศ
เห็นบอกว่าเวลาไทยขึ้นโชว์ทุกคนจ้องเป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศตอนนั้นคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็หลายประเทศนะคะแต่บอกว่าติดตามรอดูของประเทศไทยค่ะนั่งรอไม่ไปไหนเลยค่ะ
อืม เพราะว่าเป็นความงามที่อลังการด้วยทั้งชุดการแต่งกายแล้วก็ท่าร่ายรำด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
จุดเริ่มต้นจริงๆของบ้านเบญจนาถของเราที่คุณครูเบิร์ตดูแลอยู่ตอนนี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ มีค่ะเดิมจะเป็นคุณยายนะคะซึ่งเป็นศิลปินประจำจังหวัดปทุมนะคะชื่ออาจารย์นาตยาสุวรรณทรัพย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก่อตั้งโรงเรียนนี้มา17ปีแล้วค่ะค่ะแล้วก็ทางเราได้มาทำต่อค่ะ
โอ้ ก็คือคุณครูเบิร์ตมาดูแลต่อ
ใช่ค่ะ
โดยที่น้องๆที่มาแสดงวันนี้เป็นเด็กนักเรียนจากบ้านสถาบันเบญจนาถเลยตอนนี้มีนักเรียนเยอะไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ตอนนี้มีประมาณ36คนค่ะ
แล้วทุกคนมาเรียนกันยังไงคะ
มาเรียนทุกวันเสาร์หรืออาทิตย์ค่ะตามแต่ชั่วโมงครั้งละประมาณ2ชั่วโมงค่ะ
อ๋
ค่ะ
ครั้งละ2 ชั่วโมงแล้วแบบนี้น้องๆทั่วประเทศอยากมีส่วนร่วมอยากเรียนแบบนี้บ้างทำยังไงได้บ้างคะ
ได้เลยค่ะก็สมัครมาได้เลยนะคะติดตามได้ทางเฟซบุ๊กเลยค่ะบ้านเบญจนาฏค่ะ
ค่ะที่โรงเรียนสอนอะไรบ้างคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นนาฏศิลป์ไทยค่ะก็เริ่มรับตั้งแต่4 ขวบค่ะเด็กๆก็จะฝึกพื้นฐานตั้งแต่เรื่องของการใช้จังหวะท่าทางแล้วก็ความยากง่ายขึ้นเป็นระดับๆค่ะ
อ๋อ เรียกว่าถ้าใครไม่เป็นมาที่โรงเรียนนี้จะรำพื้นฐานเป็นหมดเลยใช่ไหมคะ
สามารถฝึกได้แน่นอน
โอ
ฝึ
้ค่ะ
ค่ะ
กได้แล้วก็จะต้องออกมาโชว์สวยงามอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทั้งชุดแล้วก็ท่ารำทุกอย่างเลยองค์รวมเหล่านี้เนี่ยคุณครูคิดออกแบบมายังไงคะ
ในเรื่องของรูปแบบของการแสดงค่ะ
ค่ะ
ในการที่เรานำไปเผยแพร่ที่ต่างประเทศนะคะก็คือเราต้องการที่จะไปเผยแพร่วัฒนธรรมแล้วก็ความเป็นการไล่รำลีลาที่สวยงามเพราะฉะนั้นเราเลยรังสรรค์การแสดงออกมาในรูปแบบของการแสดงที่ได้รับชมไปเมื่อสักครู่นะคะที่เป็นผสมผสานทั้งรูปแบบของการแสดงทั้งมีกินรีมีพื้นเมืองต่าง่ๆค่ะ
ใช ค่ะ
ก็เรียกว่าครบทั้ง4ภาคเลยแล้วอนาคตเราจะเป็น
ค่ะ
softpower ได้ยังไงบ้างสำหรับบ้านเบญจนาฏค่ะ
ในเรื่องของ softpower นะคะก็ไม่อยากให้เป็นแค่เพียงกระแสแค่ช่วงใดช่วงหนึ่งค่ะเราอยากจะปลูกฝังให้น้องๆและเยาวชนรุ่นใหม่ค่ะได้เรียนรู้แล้วก็ได้ฝึกปฏิบัติความเป็นไทยนะคะไม่ว่าของการไล่รำหรือศิลปะทางดนตรีหรือการแต่งกายต่างๆค่ะ
ค่ะ อืม ซึ่งตรงนี้เนี่ยน้องๆเข้าไปเรียนได้จำนวนที่ยังน้อยอยู่เพราะว่าบ้านเบญจนาฏก็รับน้องได้เป็นรุ่นๆไปรุ่นหนึ่งก็ประมาณ12คนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่เด็กไทยทั่วประเทศอยากมีส่วนร่วมตรงนี้แล้วเราจะขับเคลื่อนเป็น softpower เห็นบอกว่าคุณครูมีทางสื่อโซเชียลมีเดียด้วยขยายความหน่อยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เรามีผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะแล้วก็มียูทูบค่ะที่เราลงโพสต์เอาไว้ค่ะ
ช่องทางของ YouTube ก็คือ
บ้านเบญจนาฏไทยแดนซ์ค่ะ
ต้องตามเชียร์เอา
ใช่
อา
ฟังเสียงน้องๆก่อนที่ให้อาจารย์ก๊อฟตัดสิน
อาค่ะ
วันนี้น้องๆเป็นตัวแทนเพื่อนๆนะคะมานั่งตรงนี้มีความภาคภูมิใจอะไรอย่างไรแล้วไปเรียนที่บ้านเบญจนาฏแล้วเป็นยังไงบ้างคะเริ่มเลยค่ะ
ค่ะมีน้อง อิงน้องเอยน้องเอิญค่ะ
ก็ รู้สึกดีมากเลยค่ะที่ได้มาเรียนที่บ้านเบญจนาฏค่ะก็คือหนูเนี่ยได้เรียนรำไทยตั้งแต่อายุยังน้อยเลยค่ะ
อืม
รู้สึกชอบแต่เด็กอะไรนี้ก็เลยบอกคุณพ่อคุณแม่ค่ะว่าอยากเรียนรำก็เลยให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เลยหาที่เรียนให้แล้วก็มาเจอที่นี่ค่ะ
อ๋อก็มาที่บ้านเบญจนาฏเอาการเรียนรำส่งเสริมเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะการเดินดำนะคะจะฝึกให้เรามีบุคลิกภาพที่ดีค่ะฝึกความรับผิดชอบฝึกความจำนะคะแล้วก็ฝึกทักษะของร่างกายด้วยค่ะ
อืม อืม เห็นชัดมากจากหนูเลยบุคลิกภาพเยี่ยมมากนะคะเอาปิดท้ายกันหน่อยค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนที่ไม่เคยลองนะคะมาลองค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จับต้องได้ง่ายกว่าที่คิดค่ะแล้วก็
อ
ว้าว
สนุกด้วยค่ะ
า
โอ้โหชื่นใจมากๆนะคะฟังแบบนี้
ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วค่ะกลั่นข้อมูลเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์ขาตัดสินเลยค่ะค่ะ
ครับ ก่อนตัดสินผมไม่ได้แว่วใช่ไหมเหมือนคนเดียวพูดสองครั้งนะครับ แฝดกันใช่ไหมโอ้โหเหมือน
แฝดกันเป็น
จะบอกว่าไม่ใช่แค่
คนเดียวพูดสองครั้ง
ฝาแฝด
2นะ3นะ
ยัง
อ๋อครับ
คะแฝด 3
อุตส่าห์รู้อีกนะคะ
เป็นฮะ ต้องบอกว่าโชว์นี้เป็น 3 ระดับนะครับ จุดแรกก่อนก็คือเป็นเรื่องของ storytelling คือต้องบอกว่าการเล่าเรื่องของโชว์นี้น่าสนใจที่ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่หลายคนสนใจนะครับ และเป็นประเทศที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ดังนั้นการเล่าเรื่องนะครับ โดยที่เริ่มจาก 4 ภาคเนี่ยผมคิดว่าใช่ที่สุด และโชว์นี้ที่บอกชัดเจนที่สุดก็คือว่ามันมีความเป็น Thainess ซึ่งผมว่าสำคัญมาก การไปแสดงต่างประเทศเนี่ยอย่าเอาความเป็นไทยจ๋า มันต้องเป็นความเป็นไทยที่ต่างชาติก็ถึง เปิดมาที่เรื่องของกินรีมโนรา เปิดมาคือ ภาคใต้เลย เพราะฉะนั้นชาวอินโดชาวนะครับมาเลเซียเนี่ยเขาจะเข้าถึงเลย
ค่ะ
จังหวะนี้เป็นการส่งกลอง ซึ่งกลองเนี่ยมันทำให้เป็นจังหวะเร้าใจนะครับ
ค่ะ
การเปลี่ยนภาคมาแต่ละภาค เช่น ภาคอีสาน ภาคกลาง แล้วก็ภาคเหนือเนี่ยการเล่าเรื่องเนี่ยเส้นลายสีสันในการแต่งตัว หรือการเล่าเรื่องเนี่ยจังหวะดนตรีเนี่ยดูเป็นสากลมากและเร้าใจด้วย
อ๋อแล้วเพราะความเป็นสากลเขาเลยโดดเด่นในเวทีนานาชาติ
ใช่ ใช่ เพราะนั้น
ตรงนั้นจะมีส่วนกับเรื่องของการผลักดัน softpower ยังไง
ครับคำว่า softpower เนี่ยจะต้องมีความเป็น Thainess นะฮะ
ค่ะ
คือความเป็นไทยที่นานาชาติเข้าถึงนะครับไม่ใช่ความเป็นไทยในสไตล์คนไทย
ค่ะ
แต่สิ่งที่เป็นผลต่อเศรษฐกิจชัดเจนคือว่าเนื่องจากพื้นที่
ค่ะ
EEC มีประชากร 600 ล้านคน
โอ้ 600 ล้านคน
และ 600 ล้านคน และเป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งคือมาเลเซียนะครับและเริ่มเร่งมาละอินโดนะครับฟิลิปปินส์สิงคโปร์เนี่ยก็จะมามากขึ้นที่เข้ามาเที่ยวในไทยนะครับและนักท่องเที่ยวยุโรปเนี่ยมาปีละประมาณล้านคน
ค่ะ ค่ะ ที่เข้ามาในไทยนะคะ ค่ะ
ซึ่งโชว์ชุดนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวชาวยุโรปก็น่าจะอยู่ดูโชว์นี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ปีนี้มีการคาดว่าการท่องเที่ยวจะมาประมาณ 35 ล้านคน โชว์ดีๆอย่างนี้แหละครับ
โอ
เป็นการหนุนนำการท่องเที่ยว
้ ดึงดูด
ดึงเงินตราเข้าประเทศสร้างรายได้กับน้องๆ
โอ้โฮ
เป็นไอดอลทุกคนรำไทยความเป็นไทยนี้จะโดดเด่นในปีนี้จากการสนับสนุนของภาครัฐด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ ที่ตอนนี้หัวใจฟูเลยค่ะพองฟูเพราะว่าเราอยากให้ปีใหม่เป็นปีแห่งการเริ่มต้นไปสู่สิ่งดีๆในประเทศไทยของเรานะคะ
ครับและทุกคนชื่นชมความเป็นไทยครับ เพราะฉะนั้นโชว์สี่ภาคในครั้งนี้ต้องบอกครับว่าเป็นโชว์ที่ได้ สุดปังพลังฮอตครับ
เย
เย้
สุดปังพลังฮอตนะคะขอบคุณอาจารย์มากค่ะและขอเชิญน้องๆมารวมพลังกันเลยตรงนี้นะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เชิญเข้ามาเลยนะคะ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมมีโชว์ดีๆแบบนี้จากทั่วประเทศสมัครกันเข้ามาเยอะๆติดต่อมาได้เลยที่รายการของเรานะคะเพื่อมาสร้างความภาคภูมิใจแบบนี้ด้วยกันค่ะเราจะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตาม
มาเลยค่ะข้างหน้าเลย
News Update นะคะแล้วก็รวมถึงเนื้อหาสาระที่เข้มข้นสาระบันเทิงส่งตรงถึงบ้านผู้ชมแบบนี้แต่เบรกนี้จะปิดท้ายที่ความเลื่องลืองามศิลป์ถิ่นสยามจากบ้านเบญจนาฏจังหวัดปทุมธานีทุกๆคนสุด
สุดปัง
สุดปังพลัง
พลัง
พลังฮอต
ฮอต
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ
ช่วง News Update
กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วง News Update นะคะ ข่าวอัปเดตของเราวันนี้ชื่นใจมาก ๆ รับปีใหม่ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ อา
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิใจที่สุดเลย เพราะสำนักข่าว CNN เลือกถ่ายทอดสด การเคาน์ดาวน์ที่วัดอรุณที่ประเทศไทยของเราเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญของโลกใบนี้เลยค่ะ
เพราะว่าวัดอรุณนี่คืออันดับหนึ่งเลยนะคะ
ใช่แล้วแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของเราอย่างยิ่งเลยนะคะ
แลนด์มาร์ค ค่ะ
โดยคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้คาดหวังให้ประเทศไทยมีกิจกรรมพิเศษ อันจะเป็นที่จดจำและกลายเป็นหมุดหมายในการเฉลิมฉลองเทศกาลสำคัญของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั่นหมายความว่าปีนี้เขาเห็นภาพที่วัดอรุณเขาดาวใช่ไหมคะเดี๋ยวเขาดาวของปีหน้าขึ้นปี
ค่ะ
68 เขาก็จะต้องเลือกมาที่ประเทศไทยสำคัญที่สุดก็คือถ่ายทอดโดยสำนักข่าวระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ
มาแน่ๆค่ะ
ภาพสวยๆแบบนี้ก็เป็นภาพที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้รวบรวมความประทับใจและความภาคภูมิใจ โดยมีการแสดงที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยค่ะ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาต่อเนื่องนานกว่า 7 นาที แบ่งออกเป็น 9 องค์ ซึ่งก็มีองค์ที่ 1 นะคะ อรุณรุ่ง แล้วต่อด้วยอรุณแห่งศรัทธา รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ดินแดนแห่งความสุข สยามเมืองยิ้ม รุ่งอรุณแห่งการท่องเที่ยว และแสงอรุณแห่งอิสระเสรี เจริญรุ่งโรจน์และแสงแห่งอรุณ แห่งความเชื่อศรัทธาก้าวหน้า รอยยิ้ม สะท้อนสัญญาณแห่งการเริ่มต้นปีศักราช และส่งมอบความสุขต้อนรับปีใหม่ ปี 2567 อลังการสุดๆ ไปเลยและแน่นอนททท.
สวยงามมากค่ะ
คาดหวังจะดึงเม็ดเงินมากถึง 50,000 ล้านบาททีเดียวนะคะ
ค่ะเอาละค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศการเดินทางเฉลิมฉลองปีใหม่ แน่นอนหลาย ๆ ที่เริ่มต้นทำงานวันนี้วันแรก
ค่ะ
เหมือนพวกเราห้องออกอากาศนะคะ
ใช่ค่ะ
พี่ ๆ ทีมงานทุกคนเลยนะคะที่
กลับมาทำงานกัน
ใช่แล้ว แต่ว่าก็จะมีบางส่วนที่จะเริ่มทำงานวันพรุ่งนี้และตอนนี้กำลังเดินทางกัน
ค่ะ
ดังนั้นคุณปุ๊มี News Update เรื่องของการเดินทางมาฝากนะคะ
ค่ะการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะได้จัดขบวนรถไฟ 4 ขบวนพิเศษเลยนะคะรับคนจากทั่วทั้งประเทศไทยกลับเข้ามาทำงานที่กรุงเทพมหานครนะคะโดยเรื่องนี้ค่ะอธิบดีกรมการขนส่งทางรางกระทรวงคมนาคมคุณพิเชษฐ์คุณธรรมรักษ์นะคะเปิดเผยเกี่ยวกับการให้ระบบบริการขนส่งทางรางเพื่อรองรับการเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครของประชาชนหลังปีใหม่ 2567 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเนี่ยตอนที่เดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยก็มีการจัดขบวนพิเศษไปแล้วและวันนี้นะคะ 2 มกราคมคาดว่ายังจะมีประชาชนเดินทางกลับจากภูมิลำเนาทางรฟท.นะคะจึงได้จัดขบวนรถไฟพิเศษช่วยในการโดยสารอีก1ขบวนนั่นก็คือขบวน 934 อุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะเพื่อรองรับประชาชนเดินทางกลับกรุงเทพนอกจากนี้บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดหรือรฟฟท.นะคะได้ขยายระยะเวลาการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงค่ะเวลา
ก็เรียกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมรับสำหรับการเดินทางนี้นะคะ
ตี 5นะคะ ค่ะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ News Update ของเรายังคงมีเหมือนเดิมคือพี่แซคนะคะ360องศาซุปตารักโลก
ค่ะ
แล้วก็มีพี่คำรณด้วยสีสันเมืองไทย
อืม
แต่จะมา สัปดาห์ละ1ครั้งเพื่อมาอัปเดตนะคะ อย่างพี่แซคก็จะเป็นพยากรณ์อากาศเป็นรายสัปดาห์พี่คำรณก็จะมาบอกจุดท่องเที่ยวในเมืองไทย
ค่ะรายสัปดาห์
สีสันเมืองไทยกันสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ
คัดมาอย่างดีเลยสัปดาห์ละ1ครั้งค่ะ
ติดตามกันตั้งแต่จันทร์ถึงพฤหัสเลยตอนนี้
แต่ว่าช่วงรักสุขภาพมีตลอด
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
และช่วงหน้านะคะ รักสุขภาพ313มีเรื่องราวดีๆรับปีใหม่มาฝากกันด้วยตอนนี้ พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ 360 องศา
กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วงรักสุขภาพ
รักสุขภาพ 360 องศา
360 องศา ลุยกันเลยค่ะ นี่เลยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง ผลิตภัณฑ์อยู่คู่ครัวไทยมายาวนานกว่า 40 ปีนะคะ
แน่นอนค่ะ
มาสนับสนุนส่งเสริมเรื่องราวของสุขภาพดีๆ ให้ท่านผู้ชมมีอายุยืนยาวอย่างคนมีสุขค่ะ ขอบพระคุณตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง้
เย นะคะและเริ่มต้นปีใหม่นะคะวันนี้ก็เลยจะมาชวนทุกคนนะคะรับสิ่งดีๆในวันปีใหม่มาชวนทำ5อย่างด้วยกันคือการ
ค่ะ อุ้ยแค่5อย่างนี้ไม่เยอะนะนิดเดียว
นิดเดียว <laughs> ทั้งปรับทั้งลดทั้งเพิ่มแล้วก็เปลี่ยนแล้วรวมกันสร้างด้วยค่ะ
ว้าวปรับลดเพิ่มเปลี่ยนสร้างอะไรบ้างคะ
ใช่เพื่อสร้างสุขสมดุลทั้งกายและจิตใจนะคะเริ่มต้นกันเลยเรื่องของการปรับนะคะเราจะปรับอะไรดีปรับการกินก่อนเลยค่ะพี่ปอคะ
ค่ะ
อันดับแรกคือการกินคือการเรียงลำดับในการกินเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆเราจะต้องกินเรื่องของ ผลไม้ก่อนผักผลไม้เราก็ค่อยมาเป็นในเรื่องของ เป็นโปรตีนแล้วก็สุดท้ายเป็นแป้ง
เขาเรียกว่าหาสูตรเป็นการหาสูตรรับปีใหม่หลายคนสัญญากับตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยดูนะปีนี้จะไม่ทานไขมัน
การปรับหาสูตร รับปีใหม่ค่ะ จะ ควบคุมน้ำหนัก
ปีนี้จะต้องไม่ทานหวานมากไปแต่ท้ายสุดทุกคนก็จะตามใจตัวเองตามใจปากว่าอย่างนั้นเพราะว่าแบบว่า
อย่างนี้ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ
enjoy eating กินอะไรที่มันเราชอบมันก็อร่อยแต่ตอนนี้หลายๆท่านจะบอกอยากจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นก็เลยเริ่มตั้งแต่อันแรกก็คือมีการปรับสูตรการรับประทานซึ่งเพิ่งทราบเดี๋ยวนี้เองว่าการรับประทานที่ถูกต้องเขาบอกว่าต้องทานผลไม้ก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ ผักผลไม้
แล้วถึงจะต่อด้วยจานหลักก็คือข้าวใช่ไหมคะ
เป็นโปรตีนค่ะ
เป็นโปรตีน
เสร็จแล้วค่อยข้าวทีหลังสุดท้าย
อ๋อ ผลไม้โปรตีนและข้าวนี่คือ
ใช่เพราะว่าเป็นแป้งไงคะสุดท้าย
นี่คือสูตรที่มีการปรับลองดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะคะเอาไปต่อข้อที่2
<laughs> ค่ะ อย่างที่สองคือการนอนนะคะเราจะปรับการนอนก็คือเราจะต้องพยายามให้ตัวเองนั้นหลับลึกมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ก่อนที่จะนอนนี่ก็ต้องเตรียมร่างกายให้ดีใครที่
อ๋อเรียกว่าเคล็ดลับนอนหลับลึกทำยังไงคะ
เคล็ดลับการนอนหลับลึก หลับลึกนะคะเราจะต้องผ่อนคลายตัวเองมากๆมือถือนี่ห้ามแตะเอาง่ายๆเลยนะคะก็คือเพราะว่าการนอนหลับเนี่ยคะมันจะมีอยู่2ระยะใหญ่ๆเลยก็คือระยะแรกนี่ก็คือจะมีเรื่องของการที่มีทั้งหลับตื้นหลับกลางแล้วก็หลับลึกแล้วก็ระยะที่2เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระยะที่แบบว่าเป็น ลึกมากๆเรียกว่าระยะในการหลับแล้วก็ฝัน
อ
ถ้าเรา
ื
มีระยะหลับแล้วฝันนานๆเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นอะไรที่
ม
85% ของการนอนที่ดี
คือการนอนที่ดีก็เป็นพื้นฐานเริ่มต้นสุขภาพที่ดีนั่นเอง
ตื่นเช้ามาจะได้มีแรงทำงานทำนู่นทำนี่แน่นอนค่ะ
อารมณ์สดชื่นสดใสดังนั้นการเคล็ดลับนอนยังไงให้นอนหลับลึก ก็คือพยายามห่างสิ่งเร้าเราอะ
ใช่ค่ะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ก็คือเรื่องโทรศัพท์มือถืออะไรก็วางๆนะคะ
แน่นอนค่ะต่อไปนะคะเมื่อกี้ปรับไปแล้วเราจะมาลดกันบ้างลดหวานลดเค็มแล้วก็ลดมันอันนี้คือรณรงค์กันตลอดอยู่แล้วนะคะกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็รวมทั้งสสส.ก็กระตุ้นกันอยู่ตลอดเวลาว่าลดหวานลดเค็มลดมันลดแบบไหนก็คือจริงๆแล้วคือเรื่องของความหวานนะคะเราจะต้องกินได้แค่6ช้อนชาต่อวันนะคะเราอย่าหวานมากกว่านั้นนะน้ำหวานก็เบาๆลงบ้างรวมทั้งเรื่องของเกลือก็แค่1ช้อนชาต่อวัน
ค่ะ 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 อา
น้ำมันก็6ช้อนชาต่อวัน
จะพยายามค่ะจะพยายาม <chuckles>
ต่อไปค่ะ ต่อกันเลยเรื่องของการเพิ่มเราจะต้องมาเพิ่มกล้ามเนื้อด้วยการออกกำลังกายรวมทั้งการยืดหยุ่นเพื่อที่จะให้ไม่มีการไหลติดหรือว่ากล้าม
ต่อค่ะ อ๋อ อันนี้
แขนขา
เข้าใจง่ายๆเลยคือออกกำลังกายนะคะ
กระฉับกระเฉง ออกกำลังกายนั่นแหละค่ะ
ออกกำลังกายรับปีใหม่นะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะใครที่ขี้เกียจ
ใช่ค่ะรวมทั้งเรื่องของความจำด้วยต้องเพิ่มนะต้องเพิ่มความจำจากการกินแล้วก็การบริหารในเรื่องของสมองของเราต้องคิดเยอะๆอย่าทำสมองฝ่อนะคะแล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนต่อไปเป็นการเปลี่ยนก่อนนะคะเปลี่ยนอะไรบ้างก็คือเปลี่ยนอาหารอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าตัวเองเนี่ยก็คืออายุมากขึ้นไปอีก1ปี1ปีเพราะฉะนั้นแล้วการอาหารเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนไปตามวัยด้วยนะคะรวมทั้งชีวิตประจำวันที่เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนต่อไป
อา ค่ะ อืม อืม ค่ะ สุดท้ายคือการสร้างอะไรคะ อืม ก็คือศึกษาหาความรู้ว่าช่วงวัยของเราควรจะปรับเพิ่มลดอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ รวมทั้งถ้าใครเป็นโรคอะไรเพิ่มขึ้นเนี่ยคือแบบเราต้องปรับเปลี่ยนด้วยรวมทั้งเรื่องของเปลี่ยนนิสัยก็จะทำให้เรามีสุขภาพกายที่ดีก็คือเราต้องคิดบวกลดการบูลลี่
อ๋อไม่ทำพลังงานลบนะห้ามทำพลังงานลบ
แบบนี้เลย แล้วก็เปลี่ยนการทำงานนะคะวางแผนให้ดีรวมทั้งโฟกัสและจัดลำดับในการทำงานด้วยค่ะ
สุดท้ายคือการสร้างค่ะ
เปลี่ยน
สุดท้ายคือการสร้าง
การสร้างนะคะการสร้าง
คืออะไรคะการสร้างขึ้นมาเลย
เขาเรียกว่าการเข้าสังคมเพื่อให้เกิดการที่รวมพลังแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆนะคะที่จะเกิดขึ้นให้กับตัวเองนะคะครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างรวมทั้งคนในสังคมทั้งหมดเราจะต้องมาร่วมกันในการสร้างสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนี่ค่ะก็เปลี่ยนการเล่นโซเชียล
ที่เห็นหน้าจอนี้นะคะ
<laughs> น่าจะเป็นเปลี่ยนการเล่นโซเชียล
บอกว่าเปลี่ยนการเล่นโซเชียล
คือเปลี่ยนในการเล่นก็คือว่า
เล่นที่มีประโยชน์
เล่นให้มีประโยชน์นะคะเราต้องให้ข้อมูลที่ดีๆสำหรับคนทั้งสังคมเลยนะเอาสิ่งดีๆออกมานะคะรวมทั้งเปลี่ยน mindset ว่าเราจะต้องเป็นคนดีเป็นคนใหม่ให้ได้นะคะอะไรที่ไม่ดีเราก็ต้องลดมันออกไปเลยนะคะและที่สำคัญนี่เลยค่ะรวมพลังสร้างสรรค์นะคะสิ่งที่ดีงามให้กับสังคมนะคะเพื่อที่จะได้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตสุขสมดุลกันนะคะทั้งประเทศเลยค่ะ
เอาละค่ะและนั่นคือรักสุขภาพ360องศาตอนนี้เราอยู่กับน้องๆจากบ้านเบญจนาฏนะคะเราจะปิดท้ายรายการด้วยความอลังการรับปีใหม่ด้วยกันดีไหมคะ
เป็น ค่ะ
ดีไหมคะเสียงดังๆดีค่ะ
ดีไหมคะ
งั้นเดี๋ยวเราจะสวัสดีปีใหม่ดังๆกับท่านผู้ชมด้วยนะคะท่านผู้ชมมีโชว์ดีๆติดต่อกันเข้ามาเลยค่ะทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสบดีนะคะเราพบกัน 10:30 น.ถึง 11 น.ทางช่อง 9 กฎหมายเลข
30 ค่ะ
วันนี้เราลาไปพร้อมกันกับสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมด้วยนะคะกับรายการของเรา
ค่ะ 360 องศานิวโชว์สวัสดีค่ะ
360 องศานิวโชว์สวัสดีปีใหม่ค่ะ